วันนี้มีกับข้าวอร่อยทำง่ายมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดกันเลยนะครับผมวันนี้ทำเป็นลาบครับ แต่ไม่ใช่ลาบหมูธรรมดานะครับ วันนี้ทำเป็นลาบตีนไก่สูตรแบบเข้มข้น ใครๆก็สามารถทำได้อร่อยกันทุกคนนะครับ ตีนไก่แบบนุ่มๆทำยังไงให้อร่อยเข้มข้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เรามาทำลาบตีนไก่นะครับ วัตถุดิบก็จะมีตีนไก่ครับ ตัดเล็บออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับ ต่อไปก็เป็นพริกป่นครับ อันนี้เป็นพริกยำนะครับ หรือว่าพริกเผานั่นเองนะครับ มาดูผักกันนะครับ ผมก็จะมีหอมแขก มะนาว ใบโหระพา อันนี้เป็นใบผักชีฝรั่งนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีผักชีกับต้นหอมด้วยนะครับ น้ำมะขามเปียกครับผมนะครับ อันดับแรกครับก็ตั้งน้ำให้เดือดนำตีนไก่ลงต้มได้เลยนะครับ ล้างน้ำก่อนให้สะอาดนะครับผม ตีนไก่ที่เราใช้ในวันนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมหรือว่า500 กรัมนะครับผมก็ใช้เวลาต้มประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็จะได้ตีนไก่ที่เปื่อยนุ่มแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาลงมือลาบกันเลยครับ วันนี้เราจะลาบในกระทะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องต้มน้ำซุปก่อนครับ ก่อนอื่นใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 300 มิลลิลิตรนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่เป็นผงปรุงรสนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกเนี่ยผมใส่ประมาณ 5-6 ช้อนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่มะนาวอีกด้วยนะครับเร่งไฟให้น้ำเดือดครับ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เรามาลงมือลาบกันได้เลยครับ ใส่พริกยำลงไปประมาณ 1 ช้อนครับ แถวบ้านผมเรียกว่าพริกยำนะครับ แต่ทั่วไปก็เรียกว่าพริกเผานั่นเองนะครับ บอกแม่ค้าว่าเอาพริกเผานะครับ พริกเผาที่ใส่ยำใส่ลาบนะครับ เดี๋ยวแม่ค้าก็หยิบให้เองนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ตีนไก่ที่เราต้มเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปประมาณ1ช้อนครับใครชอบเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยก็เพิ่มรสได้ตามความชอบนะครับ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับใส่ประมาณสัก2ช้อนนะครับสำหรับข้าวคั่วครับ ต่อไปก็น้ำปลานิดหน่อยครับประมาณ1ช้อนก็พอนะครับ ปกติแล้วลาบทั่วไปอาจจะไม่ใส่น้ำตาลกันนะครับแต่แถวบ้านผมก็มีนะครับใส่น้ำตาลลงไปนะครับนิดหน่อยประมาณสัก1ช้อนชานะครับเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปอีก1ช้อนชานะครับถ้าใครไม่ทานเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ แถวบ้านผมออกติดหวานนิดหน่อยครับเวลาทำยำทำลาบเนี่ยก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนะครับทำลาบไม่เอาหวานก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ ต่อไปก็ใส่เป็นหอมแขกนะครับประมาณสัก2หัวนะครับหัวไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่งนะครับ ตามด้วย ต้นหอมกับผักชีนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ได้ตามความชอบนะครับแล้วก็ใบโหระพาปิดท้ายนะครับผม เกือบลืมไปเลยครับเพิ่มความเปรี้ยวและหอมด้วยมะนาวนะครับประมาณสัก2ลูกหรือว่าใครชอบเปรี้ยวมากหรือว่าเปรี้ยวน้อยก็ใส่ได้ตามความชอบนะครับขาดรสชาติใดไปก็ปรุงเพิ่มเติมตามใจเราได้เลยนะครับผมเพราะว่าแต่ละท่านก็อาจจะทานรสชาติแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ปรุงตามใจเรานะครับเราทำเองเนี่ยเราก็สามารถ ปรุงได้ตามใจเราต้องการได้เลยนะครับถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยเราจะไม่ได้รสชาติที่เราต้องการสักทีเดียวนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับผมพร้อมทานได้แล้วนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับสำหรับ ลาบตีนไก่ของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราตักใส่จานทานกันครับ เอาละครับก็ทานกันได้เลยครับอยากให้ท่านผู้ชมได้อยู่ตรงนี้นะครับจะได้ช่วยกันทานนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเวลาทำลาบหรือว่าทำยำเนี่ยก็เวลาทำเสร็จใหม่ๆก็รีบทานเลยนะครับรสชาติจะได้เข้มข้นไม่จืดแล้วก็ไม่เซ็งนั่นเองนะครับเอาละครับถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำทานกันได้นะครับสูตรนี้เข้มข้นไม่ผิดหวังนะครับจะทำเป็นกับแกล้มหรือว่าทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็เยี่ยมไปเลยนะครับตามความชอบได้เลยนะครับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ